สามตัว สองร้อยยี่สิบสอง บาท โอเค โอเค ได้อยู่ อ่ะ สุดท้าย เค เก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาท เอาละค่ะทุกท่านคะกลับมาพบกับคุณป้าเซเลอร์มูนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วจ้า ไปจ้าไปจ้า อ่าวันนี้นะจ้าไม่พูดพร่ำทำเพลงจ้ะวันนี้กลับมาเล่นเกมให้ดูอีกแล้ว พี จี Slot Wallet สล็อตแตกง่ายจ้ะสล็อตจ้ะเหมือนเดิมเลยอ่ะวันนี้นะจ้าเลือกเกมเมดูซ่านะจ้าครั้งแรกจ้ะไปเดี๋ยวเริ่มกันเลยไป ไปนะคะโอเค ทุนหมื่นห้านะจ๊ะ bet ร้อยห้าสิบโอ้โหดอกนี้โดนเลยค่ะร้อยหกสิบบาทเลิศอุ้ยโอ้ยเหมือนจะฆ่านางอ่ะครั้งแรกนะคะคุณป้าเล่นเกมเมดูซ่า นะคะแต่ว่าถ้าได้สีแดงสามอันด้านบนนะคะก็จะเข้าไปรุ้นฟรีตัวฟรีแล้วก็ปั่นฟรีเนาะเออเอาอุ๊ยอะไรอ่ะ อ๋อนางมีไหให้เลือกคุณผู้ชมได้ไหนะจ๊ะ ไหอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะน่ามาเลือก ต้องรอดูต้องรอดูโอเคฟันไปแล้ว สี่ร้อยห้าสิบจัดมาไม่เป็นไร ว้ายนางคำรามคุณผู้ชมน่ากลัวมากเกมนี้ นะคะไม่เหมาะคนจิตอ่อนนะคะ <laughs> ใครจิตอ่อนพักก่อนนะคะ เนาะไปดูการ์ตูนบาร์บี้เนาะใครจิตอ่อนอะนะคะอ่ะหมุนต่อจ้า สิบแปดบาทจากดอกนี้ เออร้อยแปดสิบเด้อ เรื่อยๆเลยคุณผู้ชมอ๋อมันมันจะมีแตกด้วยนะคะทลายกำแพงทลายก้อนหินนะคะเพราะว่าเมดูซ่ามันมันเสกคนให้เป็นหินได้ปะรู้สึก นะคะ เอออ่ามีไฟมีลายนะคะ อ่ะสิบสองบาท สิบแปดบาทและสิบสองบาทอีกแล้ว ยังไง โอ้โห สี่สองจ้า อุ้ยฟันนางเหรออุ้ยเออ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 เอาไปกระแทกหน้านางนะนางก็จะเจ็บ <laughs> เฮ้ยเกมอะไรอ่ะมีหนังด้วยนะคะมีหนังให้ดูด้วยเป็นแบบ เอ้ยมาอีกแล้วนะจ๊ะเออเออมีไหเวอร์เอาไหทองคำมา เสร็จโจรตาสห้าร้อยสี่สิบโอเคหวานหมูจวดจวดจ้า เออเออนางมาอีกแล้วโอ้คำรามอีกแล้วอีแก่นี่ นะคะ ถ้าผู้หญิงมีงูที่หัวนะคะเขาจะเรียกว่าเมดูซ่าค่ะแต่ถ้าผู้ชายมีงูที่หัวเรียกว่าอะไรคะไอ้เท่าหัวงูค่ะ ไอ้แก่ <laughs> เอาละค่ะเอาละค่ะตาติอาตามมาตามมาตามมาก่อนคุณผู้ชมอย่าออกทะเลไปเรื่อยไปเปื่อยนะจ๊ะอุ๊ยอันนี้อะไรอะโล่เหรอโอ้ทุบนางเลยนะคะ ทุบนางเราจะได้อ่าสีแดงเข้ามาละอ๋อนางเอาไปละไม่เป็นไรสี่สองบาทจ้ะดอกนี้ ร้อยสองบาทจ้า ปาดโอเคสีแดงอยู่กับงูเด้อคุณผู้ชม ว้ายนางจะมาทำลายสีแดงของเรา นะคะ เออสีฟ้ามาจ้า สีฟ้าเป็นหลอดเลือดให้ทหารนะคะ ทหารกล้าของเรา ไปฟันนาง หายอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม หายอะไรเอ่ย ตาส เก้าร้อยอีดอกได้ขึ้นเพิ่มเรื่อยๆเลยนะคะ สี่ร้อยบาท ห้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทนะคะ สิบสองบาทจ้า และ สี่สิบแปดบาทจ้า เออ แอบปังนะ เกมนี้เมดูซ่านะคะ เอาอีกแล้ว หายมาอีกแล้ว คุณผู้ชม ไหทองคำจ้า ตาส เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบ เออ ได้อยู่นะ ถ้า ร้อยแปดสิบ นี้นะพอได้อยู่นะคะ เออ เท่าไหร่ ต่อเลย ไฟ ตาส เก้าสิบ นะคะ อุ้ย ฟันนางแล้ว ทุบนาง เออ ได้สีแดงมา คุณผู้ชมขาดอีกสองค่ะ เข้าไปรุ้น free spin นะคะ ปั่นฟรีจ้า อ้าว สี่ร้อยแปดสิบบาท อ่า สี่สิบแปดบาท ที่ฉันมองผิดแล้ว โอ้ย แก่แล้วสายตาไม่ค่อยดีคุณผู้ชม เอา ร้อยแปดสิบบาทนี่ของจริงเด้อ เออ ของจริงเด้อ อู้ สิบสองบาท สามสิบบาทจ้า แล้วเท่าไหร่ต่อจ้า คุณผู้ชม ตาส โอเค สิบแปดบาทจ้า เอาสีแดงมาอีกแล้ว อ้าย ดีใจอ่ะ คุณผู้ชมขาดอีกตัวเดียวเท่านั้น โอ้ย เมนูซ่าอย่าเพิ่งมานะ เอาสีแดงหายไปแล้วคุณผู้ชม หรือทหารเราเก็บไปแล้วหรือไง อ่า ดอกนี้เก้าสิบจ้ะ วินเก้าสิบนะจ๊ะ เออ ยังไง ไหมาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม ได้อะไรกันตานี้ ลุ้นกัน ตาดรีสเปน แล้วก็เหมือนแปดสิบหรือแปดร้อยมองไม่ทันอ่ะ คุณผู้ชมพลาดไวมาก นะคะ เพราะมือดิฉันกดรัวๆเลยจ้ะ เออ นะคะ มา มา อยากเข้าไปลุ้นแล้วว่า คุณผู้ชม เครดิตดิฉันเหลือ สี่พันหกร้อย เองอ่ะ จาก หมื่นห้าพัน อืม จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากนะคะ เกมนี้ต้อง ต้องลอง ลองดูกันก่อนค่ะ หรือว่าดูไปพร้อมกับคุณป้าได้เลยนะ ครั้งแรกเหมือนกันจ้ะ สำหรับเกมนี้เนาะ อ่ะ เรียนรู้ค่ะ เป็นประสบการณ์จ้ะ ครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะ อ้าว มาแล้วจ้ะ สีแดงสองดอกเลย ขาดอีกดอกเดียวจ้ะ ขอให้ได้นะ โอเค เก้าสิบบาทอีทมาก่อน อ่ะ สุดท้ายจ้ะ ได้แล้วจ้า เห็นไหมคะ สีแดงสามอันขึ้นเลยจ้ะ เข้ามาลุ้นค่ะ free spin นะคะ เท่าไหร่ สิบครั้งจ้า ป้าย เริ่ม เออ เออ สองร้อยสิบหกบาทค่ะ ดอกนี้ จัดเต็ม โอ้ ฟาดนางไปหนึ่ง อุ๊ย อุ๊ย เออ คุณผู้ชมนางมองแล้วช่องเราจะแข็งเป็นหินเด้อ คุณผู้ชม แล้วต้องทำลายกำแพงด้วยนะจ๊ะ อ๋อ มันจะแตกเอง สามร้อยสิบแปดบาทจ้า ทุบนางอีก มึงอย่าหามาพ่นอีกนะอีแก่นี่ ช่องกูพังหมดเลยอ้าวคุณผู้ชมมาแล้วจ้าทหารเอกของเราสามครั้งค่ะฟรีโอ้โหคุณผู้ชมดอกนี้จัดเต็มค่ะแปดร้อยสิบหกบาทนะจ๊ะ สุดยอดไปเลยนะคะคุณพี่ปัง ถือว่าปังนะ อ่ะโอเคโอ้โห big win ค่ะและแล้วค่ะ big win เกิดกับเกมนี้แล้วค่ะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่พันแปดยี่สิบสี่จ้าอ่ะเหลืออีกหนึ่งครั้งจ้า เออทุบนางไปอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งครั้งป่ะไป สุดท้ายละ ตาดโอ้โหคุณผู้ชม big win ค่ะ สองพันหนึ่งร้อยสิบสองบาทเด้อ เออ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 ได้อยู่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 เริ่มสนุกละเริ่ม joy ละ เอาได้ฟรีอีกห้าครั้งจ้ะพี่ทหารเอกของเรานั่นเองจะกลับมาช่วยบวก อ้าวเป็นสิบครั้งโลโดงงนะ แต่อ้าวให้มาแล้วก็ปั่นสิคะรออะไรคะเออนางเสกอะไรอ่ะอ๋อนางจะเสกให้แล้วได้ตัวฟรีลดลดลดสี่ร้อยหกสิบสองบาทจ้า ดอกนี้นะจ๊ะ เออ อ่ะต่อเลยคุณผู้ชม เออยังไงตา เลิศ แจกออกมา แจกออกมา เลิศอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเออสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่จ้ะสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะจ๊ะ ต่อเลยคุณผู้ชมอย่าไปกลัว สามสี่ห้ามา พร้อมละ เท่าไหร่เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทจ้า โอเคเลยนะเกมเนี้ย ต้องได้ปั่นนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะคะยังไงก็ได้ขอให้เข้ามาค่ะ free spin นะคะแล้วจะได้ปังความปังจะเกิดขึ้นค่ะ ห้าร้อยสิบบาทจ้ารอบนี้สี่ครั้งสุดท้ายจ้าแล้วจ้าพี่จ้าพี่จ้า เออยังไงแจกกี่ตัวสามตัว โอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเจ็ดหกแปดอีกแล้วค่ะ เจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทอีกแล้ว คุณผู้ชมคุณผู้ชม ไปกันต่อจ้า กี่ตัวสามตัวสองร้อยหกสิบบาทจากงวดนี้สามร้อยหกสิบไม่ใช่สองร้อยหกสิบ กี่ตัวหนึ่งตัว ไม่ได้หนึ่งตัว โอ้ได้โอ้โหคุณผู้ชมเท่าไหร่อ่ะ big win เก้าร้อยว้ายเลิศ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 ของจริงมันเลิศของจริงคุณผู้ชม นะคะเออ กี่ตัวงวดนี้หนึ่งสองสามสามตัว สองร้อยยี่สิบสองบาทโอเคโอเค ได้อยู่ อ่ะสุดท้ายไหม คุณผู้ชม ตาร้อยแปดสิบคุณผู้ชม โอเค เก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาทจ้า คุณผู้ชม โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันคุณป้าเซนมูลต้อง อาจจะต้องพอก่อนนะจ๊ะ เพราะว่า เดี๋ยวเรามาเจอกันแมตช์หน้าดีกว่า เกมนี้ต้องแก้มือแล้ว วันนี้นะคะ ขาดทุนไป หนึ่งพัน สองพัน ไม่เป็นไร จิ๊บจอยนะคะ ถือว่าเป็นการลองนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอแน่เกมเมดูซ่าเจอกันครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครอยากเล่นนะคะ ติดตามได้เลยด้านล่างนะจ๊ะ มีลิงก์อยู่นะจ๊ะ กดไปได้เลยจ้าสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย